ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรดีและก็ง่ายนะคะ ในส่วนของใครที่เป็นฝ้านะคะ รักษายังไงก็ไม่หายนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นฝ้าเนาะวันนี้จะมีครีมสูตรดีและก็ง่ายสำหรับคนที่เป็นฝ้ามาฝากเลยนะคะ หายเร็วด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ ซึ่งในอุปกรณ์ ส่วนผสมของเราก็จะหาได้ง่ายๆภายในครัวเรือนของเราเลยนะคะ เราทำเองใช้เองปลอดสารพิษไร้สารสเตียรอยด์นะคะ ถ้าเราไปซื้อครีมมาใช้บางทีครีมมันแพงก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ในการรักษากว่าจะหายฝ้ามันรักษายากมากๆนะคะ ฝ้ากับกระ กระจะรักษายากกว่าฝ้านะคะ ฝ้ายังรักษาง่ายกว่ากระนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในครีมรักษาฝ้าสูตรนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของแรกตัวตัวแรกของเราคือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งสดตัวนี้เอาไปปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอกเปลือกเขาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวนะคะ ก็เลยปอกเปลือกมาแบบนี้ หลังจากนั้นให้เรามาขูดนะคะ ขูดเอามันฝรั่งนะคะ เราจะมากรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะ นี่นะคะ มันฝรั่งที่เราขูดออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เรามากรองนะคะ ให้เรามากรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะ มันฝรั่งเวลาเรากรองแบบนี้เขาจะค่อนข้างกรองยากนะคะ ถ้าเรากรองแบบนี้นะคะเขาจะค่อนข้างน้ำเขาจะค่อนข้างออกยากนะคะ เราต้องใช้มือเลยนะคะ ใช้มือบีบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะน้ำก็ถึงจะออกมาเร็วนะคะ นี่นะคะ ต้องใช้มือบีบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเขาถึงจะน้ำออกมาเร็วนะคะ ขอเวลากรองนะคะ นี่นะคะ คือน้ำมันฝรั่งที่เรากรองออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ มันฝรั่งใครจะใช้เฉพาะแป้งของเขาตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครจะใช้เฉพาะแป้งให้รินน้ำทิ้งนะคะ แต่ถ้าใครจะใช้ทั้งสองอย่างให้กวนแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะนอนนะคะ ให้เรากวนแบบนี้น้ำฝรั่งเขาจะสุดยอดนะคะ เขารักษาฝ้าได้จริงๆนะคะ ลองเข้าไปดูใน Google นะคะ เพื่อนๆ ใครอยากรู้สรรพคุณน้ำมันฝรั่งนะคะ จะสุดยอดมากๆเลยนะคะ กับการรักษาฝ้า ใครจะใช้เฉพาะน้ำแบบนี้ไปมาร์กหน้าก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของมันฝรั่งนะคะ หนึ่งช้อนชา ใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ใครจะทำเพิ่มอัตราส่วนลดอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะ จะใช้ไปก่อนที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปคือมะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวเขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามะนาวเขามีกรด เอ เอช เอ นะคะ ถ้าใครแพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าใครไม่แพ้ก็ใส่นะคะ แต่ถ้าใครใส่จะ เห็นผลค่อนข้างเร็วนะคะ นี่นะคะ น้ำมะนาวเราก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ นี่เนาะหนึ่งช้อนชาในส่วนของน้ำมะนาวเนาะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาว ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้นะคะสรรพคุณครอบคลุมจักรวาลนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส และยังช่วยสมานแผลต่อต้านอนุมูลอิสระสุดยอดครอบคลุมจักรวาลนะคะ ในสรรพคุณของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือว่าแล้วแต่ว่าจะชอบข้นมากข้นน้อยนะคะ สามารถเพิ่มอัตราส่วนลดอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะ สองช้อนชาเนาะใช้ไปก่อนสองช้อนชา ตัวต่อไป นี่คือน้ำมันแครอทตัวนี้สกัดเย็นนะคะ เคยพาทำไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะทำมีทั้งน้ำมันแครอทน้ำมันเปลือกส้มน้ำมันเปลือกมะนาว มีทั้งสกัดร้อนและสกัดเย็น พาทำทุกสูตรแล้วนะคะ ในสรรพคุณส่วน อ่าของน้ำมันแครอทเขาก็ช่วยผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเรากระจ่างใส และก็ยังช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอทนะคะสรรพคุณของเขานะคะ สุดยอดนะคะ ใครยังไม่ได้ทำถ้าใครอยากทำก็ไปทดลองกลับไปย้อนดูในคลิปนะคะ ใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชา หรือสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าเขาเหลวเราก็เพิ่ม เจลว่านหางจระเข้ลงไปได้นะคะ สามารถเพิ่มได้ลดได้ ตามอัตราส่วนที่เราต้องการเลยนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ นี่ถ้าเขาเหลวแบบนี้เราก็เพิ่มได้เลยค่ะนี่แบบนี้ถือว่าเขาเหลวนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะนาว เยอะนะคะเขาก็จะเหลวแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะใช้แบบเหลวๆแบบนี้ทาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบเหลวๆแบบนี้ทาไว้ที่หน้าเลยก็ได้นะคะเขาก็จะแห้งเร็วด้วยนะคะ นี่นะคะเพิ่มเพิ่มเจลไปอีกหนึ่งช้อน เป็นสามช้อนชานะคะเพราะว่าเขาเหลวเราก็ต้องเพิ่มเจลนะคะเพิ่มก็ได้นะคะใครจะไม่เพิ่มใครจะใช้แบบนั้นเลยก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะนี่คือเพิ่มไปอีกเป็นสามช้อนชานะคะตอนแรกใส่ไปสองเนาะนี่ค่ะ เขาก็จะข้นออกมาแบบนี้นะคะนี่นะคะหลังจากนั้นให้เรา เตรียมกระปุกมาไว้ใส่เลยนะคะนี่เลยนะคะเนื้อครีมก็ทำออกมาแล้วก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้เฉพาะกลางคืนก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมันฝรั่งแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมะนาวนะคะ ก็จะทำให้ไวต่อแสงนะคะ ให้ใช้เฉพาะกลางคืน ก่อนนอนนะคะ ทาไปเลยค่ะ ทาแบบนี้ ใครจะทา day cream night cream ทับก็ทาทับได้นะคะ ใครไม่ทาก็ไม่เป็นไร ใช้เฉพาะตัวนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทาไปเลยค่ะ ทาทิ้งแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ ถ้าอยากจะทาครีมตัวอื่นทับก็ทาทับได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีครีม night cream อยู่แล้วก็ทาทับไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทาใช้เฉพาะตัวนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่เน้นอย่าลืมนะคะ night cream นะคะ ห้าม day cream นะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำมะนาวเขาจะไวต่อแสงนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นฝ้านะคะ ตอนเช้าก่อนออกแดดต้องใช้ทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ ถ้าใครไม่อยากเป็นฝ้านะคะ วิธีเก็บรักษาเก็บในตู้เย็นนะคะ เก็บในตู้เย็นได้หนึ่ง หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะ เขาจะเก็บได้ไม่นานนะคะ เพราะว่ามีน้ำมะนาวลงไปด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตเอาว่า เขาเสียไหม ถ้าเขาเสียเราก็ทิ้งอย่าใช้นะคะ ถ้าเขาเสียเราเราใช้เองเรารู้เองเราสัมผัสเองเราใช้เรารู้นะคะ ว่าเขาเสียหรือไม่เสียเพราะว่าอุณหภูมิตู้เย็นของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ